สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชม FC ทุกท่านนะคะเนาะมื้อนี้นะคะ มินก็ได้มีโอกาสนะคะ มาติดตามเลขพ่อหญิงเนาะค่ะเนาะเลขพ่อหญิงนะคะงวดนี้แอมมินสิพามาฟังชัดๆจากปากนะคะ ว่าพ่อหญิงฝันหรือยังเนาะไปสอบถามไปถามเพิ่นเบิ่งไปติดตามเพิ่นเบิ่งนะคะ ว่าเพิ่นฝันหรือยังคันแม่นเพิ่นฝันนี่ลูกชายหรือว่าไผมานะคะ แล้วก็มาบอกเลขตัวใดเนาะท่านผู้ชมเนาะแล้วก็อ่าในหลายๆงวดที่ผ่านมานะคะ ก็มีเขาบางรุดบางไปเลยปกตินะคะแอมมินอ่าบ่อยากให้ อ่าเลขเพิ่นหลุดเราบ่อยากให้ไปว่าเพิ่นเนาะค่ะเนาะเพราะว่าอ่าเลขเขาเลขหลุดเป็นเรื่องปกตินะคะและอีกอย่างนะคะ ความฝันก็คือความฝันนะคะ เอาแน่เอานอนบ่ได้นะคะท่านผู้ชมเนาะแอดมินก็หามาให้นะคะก็เพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ เพื่อเป็นแนวทางสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะท่านผู้ชมเนาะเพราะฉะนั้นนะคะเฮาก็สิไปฟังชัดๆจากปากพ่อหญิงพร้อมๆกันเลยนะคะ
ว่านี่นี่คิดถึงพี่แน่ยังจังได้ยินเจ้าบอกคอยผมต้องเอา
มันคน
ตรงนี้ไปใกล้แม่นะ
คนบ่เสียงดัง
สวัสดีค่ะพ่อหญิงสวัสดีค่ะ
กราบสวัสดีครับ คุณพ่อหญิงกราบสวัสดีครับกราบสวัสดีครับคุณพ่องัวครับผม
สวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ
เออพ่องัวพ่องัวฝันแม่นได้ครับงวดก่อนนี่ก็ห้าแปดออกหกแปดเนาะเอ้ยคันผู้ใดซื้อเลขเพิ่นซื้อขึ้นซื้อลงตือกเด้นี่พ่องัวก็ได้บ่แม่นธรรมดาเด้อฝันแม่นเด้อนั่น
พอง่วงกันมาให้กันเด้อนี่เด้อ แม่นแม่นแม่นครับผม
เอามื้อนี้ก็สิมาสอบถามกับคุณพ่อหญิงครับว่า หลังจากที่หวยออกมาแล้ว คุณสมพงษ์เพิ่นมาหาพ่อหญิงอีกบ่
โอ้ยขึ้นก็ฝันอยู่แล้วเมื่อคืน
ฝัน
<laughs> แม่น
อืม
เป็นวันพระได้พอเที่ยงเมื่อคืน
โอ้มันคือมันภายใหญ่เนาะ
ฝันว่าเขา
ครับวันพระได้
เอาข้วยมาให้เป็นโตนะ
เอาข้วยมาเป็นตัว โอ้ยโชคดีแต่เนาะ
บ่บ่ทันได้ปาดได้หยังเลย
จูงมาเลย
อื ม
บ่มันเขาขามาแล้ว แต่บ่ทันได้ตกพูดตกหยังออก
โอ้
เลือดเป็นแดงๆ
โอ
อื
้
ม ครับ
บ่แม่นธรรมดานี่ว่าเอ็มถ้าว่าฟันเห็นเลือดแดงจะคือแนวนี้
เลือดครับ
อืม
เลือดแดงเต็มเฮือนหรือเต็มหม่องใดพอ
เต็มเฮือนนี่แหล้ว
อยู่ในเฮือนนี่บ่
แม่นอยู่ในเฮือน
โอ
ว่าระวั
้
ในห้องเพราะว่าอยู่ในห้อง
งอีกเด้อบ้านเอกทีเด้อบ้านเอกทีระวังเด้ออีหยังก็คือบ้านเอกทีเหรอ
แม่น บ้านเลขที่ห้าสิบเจ็ดห้าห้าเจ็ดทับหนึ่ง
ห้าเจ็ด
ห้าห้าเจ็ดหมู่หนึ่ง
อืม
ครับพ่อเทือง
ห้าเจ็ดหมู่หนึ่ง
ครับ
อืมลองเบิ่งเด้อครับท่านผู้ชม เพราะว่าคุณพ่อหญิงว่าเขาเอาข้วยมาให้เนาะ
ก็บ่แน่เนาะ
เขาขามาละ
ขา ขามาแล้ว แต่ว่าในปาด
ยังบ่ทันได้ปาดกำลังว่า
มีแต่เลือดเลือดแดงจริงครึ่งอยู่
แม่น
อืม
เมื่อคืนก็ว่าสิไปปาดนะลูกบัดเสด็จหูเมื่อขึ้นก่อน
โอ้
เลือดแดงเต็มเหือนบ่คะพ่อหญิง
เต็มเฮือนเลย
โอ้
ก็
สำคัญสำคัญได้ความเมือง
อยู่เรือนเนาะอยู่เรือน
ทั้งปลาได้
แต่ว่าคันคันแม่นแปลนี่ก็คันแม่นคนสิแปลนี่ก็อาจจะจับจุดตรง
แม่น กล้วย
ตรงงัวเอ้ยงัวหรือควายนะ
กล้วยมันเป็นสีแล้วกล้วย
กล้วย
ควาย
เป็นสี
กล้วยเป็นสี่บ่พ่อหญิง
อาจ
แม่น
โอ้สี่แล้วก็
อืม
สี่เก้า
เรือน
สี่เก้าศูนย์
บ่แม่นหกสี่ตัวเก่าว่าเดี๋ยว
แล้วก็เรือนเรือนหาเรือนหก
อืม
สี่เก้าศูนย์เพราะว่ากล้วยก็มันก็ตายกล้วยก็เป็นเก่า
กล้วยเก่าว่าแม่นบ่
กล้วยเก่าบ่
แม่นกล้วยเก่า
โอ
แม่นบ่ล่ะมันเป็นเก่าบ่
้
ตายก็ศูนย์
โอ้สี่สี่เก้าศูนย์
เขาเห็นแต่สร้างเลยเป็นเก่า
สี่เก้าศูนย์
สี่บ่ แต่วันอยู่เฮือนเด้บ่นี้
บ่ฮู้แปลดอก
แต่อยู่เฮือนมันก็เป็นบ้านเลขที่ได้เด้
แม่น อาจอาจจะอาจจะเป็นบ้านเลขที่ก็ได้
บ้านเลขที่ ตายก็บ่ฮู้
บ่ฮู้แปลบ่คุณพ่อ
เพราะว่ามันก็เป็นสองศูนย์
บ่บ่ฮู้แปลแต่ว่า
โอ้
ฮู้แต่เลขหั่นล่ะบ่ฮู้แปลเลยตัวนั้นบ่ฮู้แปลนะ
แต่ว่า แต่ว่าคุณสมพงษ์คนมาหาพ่อหญิงบ่
มาอยู่ขึ้นมา
โอ้เพิ่นมักมาวันพระเนาะ
แม่น
โอ้เพิ่นจะได้มาได้วันพระ
เป็นเป็นเวลาเป็นเวลาของเพิ่นเนาะเวลาของเพิ่นมามาหา
แม่นอยู่ เพิ่นมาสอบวันพระ
ขึ้นปล่อยผีได้เนาะวันพระนี่พ่อเทือง
บ่
แม่น
เพิ่นสอบมาวันพระนะ
ครับ
อืมเพราะว่าทุกครั้งที่พ่อเที่ยงก็ว่าแอมมาหาพ่อหญิงนี่มักจะมาหลังวันพระนะครับท่านผู้ชม เพราะว่าจะได้รู้จักว่าคุณสมพงษ์คนมาหาพ่อหญิงมาให้โชคให้ลาภพ่อหญิงหรือบ่ก็ขอบอกไว้ตรงนี้เด้อครับทุกสิ่งทุกอย่างให้แค่เป็นแนวทางครับผมความฝันก็คือความฝันเนาะความฝันก็คือความ
อืม
ครับ
ฝันครับ บางครั้งมันก็ออกตรงๆครับอย่างพ่อหญิงได้มาตั้งแต่งวดแรกงวดสองงวดสามนี่ตรงเป๊ะตรงเป๊ะได้ครับท่านผู้ชมว่าเป็นตัวกลับพร้อม
ตรงบ้างเข้าบ้างเป็นเรื่องปกติ
แมนแต่ว่าใครเป็นเรื่องรถนี่ก็บ่ว่ากันเนาะครับท่านผู้ชมเนาะเป็นความฝันไผชื่นชอบค่อยเอาครับผมไผมาค่อยจัดคัดให้เบิ่งเพื่อความสนุกสนานไป
แม่น อืม
ครับ
เพิ่นมาว่าจังไดเนี่ยพ่อหญิงเว้าให้ฟังแหน่
เพิ่นก็มาบอกเลขมันเลขตัวเก่าซั่นแหน่บัดนี้
เอาบอกตัวเก่าบ่
บอกตัวเก่าบอก63 63 62 69
หกสามหกสองหกเก้า
ห่วย
แม่น
โอ้บอกสามขุมเลยครับท่านผู้ชมงวดนี้
สอง
หกสามหกสองหกเก้า
แม่นนี่มันไล่กันไล่
สามหกสองหกเก้า
หกสามหกสองหก
มันไล่กันเลยนะ
หกงวดว่ามันหกสามหรือสามหกพ่อเทือง
อืม นึกหันมันสามหก
สามหก
สามหกหอดบ่แน่ได้เนาะ
ก็บ่แน่นะ จะเป็นเหมือน
มันก็สามารถเป็นตัวกลับได้หรือว่ามันอาจจะลดลงจังซี่ก็ได้จังซี่ก็ไล่แต้มจังซี่นะ
ครับครับ
อาจจะเป็นเหมือนงวดสามแปดก็ได้
เลขหก กลับก็ได้ตัวเนาะเลขหกก็ได้กลับเป็นเลข
แม่น
มันก็ได้กลับขึ้นกลับลงก็ได้
เก้าก็ได้
หกสามหกเก่าบ่คะพ่อหญิง
ครับ
หก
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 สาม
สามหก
สามหก
หก
สอง
สองหกเก้า
สองหกเก้า
หกสามหกสองหกเก่าสามชุดเนาะ
ห่วย หกเก้านี่ไปตรงกับเลขของ
เพิ่นบอกบอกสาม บอกสามโตเลย
อันนั้นแล้วเนาะ
เลขไผ
ไป
ว้ายของพอสมานนั่นเด้แล้วก็ยัง
ว่า
โอ
มักหกเก้าก็ยังว่า
โอ
้
แม่น้เก้าสอง
ครับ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 
อ่า
แม่น
ครับครับครับอื
เก้าสองกับของพ่อสมานคือกัน
ม ครับ
หกสามหกสองหกเก่า
เอา ก็ให้ท่านผู้ชมลองพิจารณาเบิ่งเอาเองเด้อครับ ตัวนี้ก็เป็นความฝันของคุณพ่อหญิง
เปลี่ยนแม่
ซึ่งคุณสมพงษ์
ครับ
ที่เพิ่นได้เสียชีวิตไปแล้วประมาณสองปีครับ ที่เพิ่นไปประสบอุบัติเหตุ
มันสอบมันสอบสิมาตัวเก่านะก็มัน
อืม
เรียกเรียกบ่ไกลตัวเก่าดอก
ครับเพิ่นว่าบ่
อยู่ว่างอยู่ว่างๆนี่ล่ะ
อืมเลขบ่ไกลตัวเก่าดอก
แม่นแน่
อื ม
อาจบอบอลางเทื่ออาจจะเป็นบ้านเลขที่แต่ว่าขึ้นลงก็ได้เนาะ
แม่นแม่น
อืม
บ้านเลขที่ก็ตัดเบิ่งเอาครับ มันก็มีแค่หาเจ็ดหนึ่งเนาะห้าสิบเจ็ดหมู่หนึ่งครับผม
อืม
ครับ
ผมท่านผู้ชมห้าสิบเจ็ดหมู่หนึ่งนี่บ้านเลขที่เพราะว่าคุณพ่อหญิงกับฝันดีได้ว่ามีคนขาคุ้ยมาให้ครับ เลือดแดงเต็มเฮือนเลยว่าสั่นบ่ได้ปาดบ่ได้ปาดครับ
อืม
แต่ว่าเขาเอาให้เป็นตัวเลย
ครับ
สุดก่อนพันแน่นี่ก็ยังค่อยถึง
อื
อ๋อ
ม
พัน
แม่นบ่
พันวังวังหาแปดนั่น
ว่าหาแปดน่ะก็ฝันว่าเขาให้เอากล้วยมาให้เนาะ
โอ
แม่น
โอ้แม่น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 
้ฝันแนวนี้แต่ว่างวดว่าหันฝันว่าเสือกัดนี่บ่บ่ได้เนาะ
บ่ได้บ่ได้
สู้เสือบ่ได้
เสือกัดขาเลือดอาบนี่บ่ได้
สู่เสือบ่ได้
แต่ฝันเห็นงัวเห็นควายนี่ได้เพิ่นว่าโอ้
อืม
เอาลองพิจารณาเบิ่งเอาเองเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ
แม่น
หกสองหกสามหกเก้า
อืม
อืม
ส่วนบ้านเลขที่ก็คือห้าสิบเจ็ดทับโมเมนทับไหมห้าสิบเจ็ดหมู่หนึ่ง
ครับ
หมู่หนึ่งหมู่หนึ่ง
ครับผมบอกเบิดผู้โตเนาะเพื่อว่าบางท่านอยากเอาไปคุยเล่นสลับเล่น
คันคัน ถ้าแม่นถ้าแม่นคิดเป็นสามตัวก็หาเจ็ดหนึ่งเนาะถ้าแม่นสองตัว
แมน
อืม
ก็แค่หาเจ็ดเจ็ดห้า
ครับ
อืมเพราะมันก็เคยออกเนาะบ้านเลขที่เนาะ
แม่นบ้านเลขที่พ่อหญิงเคยออก
ซึ่งงวดนั้น
แม่นอยู่
พ่อใหญ่ง่วนี่ล่ะเป็นคนฝันว่าเขาเอาง่วมาปาดที่บ้านพ่อหญิงงวดมันออกหาเจ็ดนั่นนั่นพ่อใหญ่ง่วนั่งขอมหัวอยู่หั่นล่ะครับท่านผู้ชมฝันแม่นคือกันได้นี่งวด
แม่น
เออ
ก่อนให้หาแปดออกหกแปดโอ
ห้าแปด
อืม
้ยสุยแต้มเดียวค้นแตกไปครับท่านผู้ชม
มันออกหกแปดแล้วให้ห้าแปด
แต่
อืมงวดนี้ก็สิได้ถามคุณพ่อง่วอยู่ว่า ฝันดีบ่หลังจากปีใหม่มานี่เป็นจังไดหรือข้าแต่ไปฉลองปีใหม่เลยบ่ได้ฝันบ่แต่ว่าได้ยินว่าห่วย มีพ่อใหญ่แม่ใหญ่ผู้ใดย่างมาส่งกลางคืน
อืม
เอาลองไปลองไปพิจารณาเบิ่งเนาะครับท่านผู้ชมเนาะโอ้เพิ่นมาเพิ่นก็บอกเท่านั้นเนาะพ่อเนาะคือเก่าเนาะ
แม่นแม่นเก้า
อืมมาเพิ่นก็บ่เว้าหลายเนาะ
บ่
เพิ่นก็มาเว้าน้อยๆเนาะ
<laughs> หน่อย
บ่ได้คุยกับเพิ่นหรือบ่พ่อ
บ่ได้คุยเลย
บ่ได้ถามสารสุขทุกติบบ่ว่าเออเป็นจังไดอยู่
บ่บ่ บ่ได้ถามเลย
เฮ็ดบุญเฮ็ดศีลใส่บาตรจากพวกให้ได้ถึงบ่ได้ถามเพิ่นอยู่บ่
บ่ได้ถามได้สอนเลยแหม้
โอ เนาะบ่ค่อยได้สอได้สมกัน
มา
อืม
ครับ
บุบปับไปเลยนะ
อืม
ฟ้าวมาฟ้าวไป
เพิ่นก็ฝากมา
บ่ได้มาดึงขาคือแต่ก่อนบ่
บ่ดึงสุดนี่บ่ดึง
โอ้ยบ่ดึงเนาะ
บ่ดึง
อ่า
มาบอกเลย
อืม
บาดนี้เลขของคุณพ่อหยังนี่ต้องได้ตามเด้เนาะพอเที่ยงเนาะ
อืม แมน
ต้องตามงวดต่องวด
แมนเห็นว่างวดที่ผ่านมาให้งวดก่อนนั่นครับออกเพิ่นให้86เลยเนาะตรงๆเนาะบ่ได้กลับเด้
เพราะว่า ครับ แปดหกหกแปด
แม่น
เพิ่นให้
เนาะแปดหก
บ่น้ำก้น
86 แมนมันก็มาออกศูนย์ให้86หรือ68ที่พ่อ
หกแปดหกแปด
หกแปด
68เนาะตรงๆเนาะเพราะเพราะงวดนั้นออก068เนาะ
มันให้หกแปดครับ
แม่น
ครับ
เออแม่นอีหลีแม่น
งวด
งวดงวดที่แล้วเนาะ
แม่น แม่นเลขพ่อหญิงนี่มักจะบ่บ่กลับบ่หยังจะตรงเลย
งวดที่ผ่านมาน่ะ
แต่งวด
อืม
จะมาตรงๆ
นี้บ่แน่ได้เนาะ
ก็ถือว่าพ่อหญิงพลาดแค่งวดเดียว
แม่น
จากที่เราติดตามมา
แม่น
พลาดแค่งวดเดียว
ก็ลองไปพิจารณาเบิ่งอีกครั้งหนึ่งเนาะครับท่านผู้ชมเนาะเพราะว่า FC ก็หลายคนหลายท่านครับก็ยังให้พ่อเที่ยงมาติดตาม
อืม
ความฝันของพ่อหญิงความฝัน
แม่น
ของคุณสมพงษ์มาบอกพ่อหญิงเนาะแต่ว่าพี่ชายบ่มาอีกเนาะพ่อหญิงเนาะ
แม่น
บ่บอกมา
เอ
ค่ะท่านผู้ชมคะโดยสรุปนะคะเลขเลขของพ่อหญิงเพิ่นนะคะ ที่ว่าลูกชายเพิ่นมาบอกเพิ่นสิบอกสามสุดนะคะก็คือหกสองหกสามแล้วก็หกเก้านะคะ ส่วนที่เพิ่นฝันว่าเอ่อมีคนเอางัวแต่ว่าเป็นงัวตายแล้วเด้งัวตายแล้ว แต่ว่ายังบ่ทันได้ปาดได้หยังแต่หันเลือดนี่เต็มบ้านเลยนะคะ แอมมิ่งคิดว่าบ้านเลขที่นี่ก็น่าจะมีส่วนเกี่ยวของในงวดนี้ในความฝันนี้นํนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะมินก็เลยทายบ้านเลขที่มาให้เบิ่งนํนะคะ 57 หมู่ 1 ตำบลจานนะคะเนาะเป็นบ้านเลขที่ของพ่อหญิงนะคะ ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ มิ่งก็หามาให้นะคะก็เพื่อเป็นแนวทางเนาะก็ลองพิจารณากันเบิ่งนะคะ แต่มิ่งคิดว่าฝันอ่าฝันแรกที่ว่าพ่อหญิงเพิ่นเพิ่นฝันว่าอ่ามีคนเอางัวมาให้แล้วเลือดเต็มบ้านนี่ ก็มีพ่อง่วนนะคะเพิ่นเคยฝันเพิ่นฝันแบบนี้ และปรากฏว่าเขาตรงๆเลยนะคะบ้านเลขที่ก็คือ57นะคะ5775เขาตรงๆ เขาเป๊ะๆเลยนะคะ แต่ว่างวดนี้จะผิดกันอยู่หม่องหนึงก็คืองวดนั้นพ่องัวฝัน แต่ว่างวดนี้พ่อหญิงฝันนะคะท่านผู้ชม แต่มิ่งคิดว่ามันมันมันอาจจะเกี่ยวของเกี่ยวของกับบ้านเลขที่เพิ่นนำนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะก็ลองลองลองเบิ่งลองพิจารณาเบิ่งเนาะค่ะเนาะสำหรับบ้านเลขที่ของพ่อหญิงนะคะก็คือ57หมู่1 57หมู่1 ห้าเจ็ดหนึ่งคันแม่นสองตัวกับหาเจ็ดเจ็ดหานะคะ ส่วนเหล็กลูกไส้เพิ่นนะคะกะหกสองหกสามหกเก้านะคะ ลองนำไปพิจารณาเบิ่งเนาะสำหรับไผที่มักนะคะกะเอาสมุดปากกานะคะ มาจดไว้ได้นะคะ แต่ว่าคันไผบ่มักนะคะ อาจจะบ่มักเลขตัวนี้นะคะ หรือว่าอาจจะบ่แม่นทางหรือว่าอยากเบิ่งแต่ว่ากะยุบยุบเรื่องหัวไว้ก่อนบ่ได้อยากเล่นนะคะก็เบิ่งเพื่อความสนุกสนานได้เนาะค่ะเนาะทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะมิ่งก็ขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ ที่เขามารับชม ช่อง i Star Channel นะคะ คลิปหน้านะคะมิสิไปติดตามตัวลีหมองใดนะคะก็ฝากไว้กระดิ่งไว้นำนะคะ คลิปนี้นะคะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะสำหรับอ่าสำหรับคลิปนี้นะคะ มิ่งก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ